กราบเรียน ท่านนายกสุรศักดิ์ชินวงศ์วัฒนา นายกสมาคมบาสเกตบอลแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ ในนามคณะอนุกรรมการดำเนินงานจัดการประชุมสัมมนา ผู้ตัดสินบาสเกตบอลประจำปี 2554 ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่ง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานใน พิธีการประชุมสัมมนา ปีนี้ในวันนี้ นะครับในการจัดประชุมครั้งนี้ มีผู้เข้ารับการประชุมจำนวน 240 คน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย รับทราบนโยบายและแนวดำเนินงานของสมาคมบาสเกตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ 2. เพื่อพัฒนาบุคลากรผู้เกี่ยวข้องให้มีความรู้ทักษะที่จำเป็นในการปฏิบัติหน้าที่ผู้ตัดสิน เจ้าหน้าที่โต๊ะ การเป็นผู้ฝึกสอนและการเป็นผู้เล่นได้อย่างถูกต้อง 3. เพื่อให้ผู้ตัดสินมีโอกาสพบปะสังสรรค์แลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์แต่ละด้านของแต่ละคนในการจัดประชุมครั้งนี้แบ่งเป็นเนื้อหาสาระสองส่วนด้วยกัน คือส่วนแรกเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการตัดสิน ซึ่งจะดำเนินการในช่วงภาคเช้านะครับส่วนที่สองเป็นเรื่องกติกา ปี 2010 ที่เปลี่ยนแปลงโดยมีผู้ฝึกสอนจากสโมสร ทีมบุคลากร การศึกษาตลอดจนผู้สนใจเข้าร่วมรับฟังการบรรยายในภาคบ่าย ในโอกาสนี้ ได้เวลาอันสมควร กระผมให้ขอกราบเรียนเชิญท่านประธานกล่าวเปิดการประชุมสัมมนาประจำปีผู้สอนบาสเกตบอล และ ให้โอวาทพอสังเกตขอกราบเรียนเชิญครับ